มันบ่เป็นผักอีตูบ่ ที่แล้วเขาแกงเห็ดนะ แกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้เขาใส่อ่ะ อืมผักอีตูเนาะ ได้ อืม เลิศ ปลาทู อืม พี่น้องเอ้ย แซ่บจ้ะ มันเลิศ อืม เผ็ด รสชาติแบบกับปักใต้นะรสชาติปักใต้คนปักใต้เป็นกินเผ็ดได้บอกไง พวกเจ้าบอกแล้วปรุงนะพวกเจ้าบ่ต้องไปเติมเคียงบ่ต้องไปเติมอย่างใดเอาแค่ผักใส่ ผักซี่ บ่ต้องไปเติมเคียงนะบ่ต้องไปใส่ผงชูรสบ่ต้องไปใส่น้ำปลา เพราะว่ามันเข้มข้นอยู่แล้ว เข้มข้นรสชาตินัว แซ่บมาก ผักกรอบ ผู้ใดอยากดูกินแซ่บ แอดไปหาเพิ่น ครัวไทยไทย ไทยทูยู อืม มันเลิศ ปลาแข้ง อืม คันผู้ใดอยากงาม อยากหนาขาวอยากสิวฝ้าหาย แอดมาหายายชมพู ขายครีมขายครีมอืมวะ กินแหลก กินแหลกขายแหลก อืม อืม แซ่บ ก้าง ข่อยเอาก้างออกบ่หมด ข่อยใส่อัน ใส่อันนี้ก็ล่ะ ใส่ปลาทูเอาก้างออกบ่หมด อืม ลอง แซ่บเป็นจังไง แซ่บแซ่บเมื่อเฟียข่อยแอดไปหาเราเด้อ ครัวไทยๆอ่ะ อืมเพิ่นขายสักกระเบียเลี้ยหลบเลย ปลาหมึกหวานดาวทั้งแซ่บอืม อืมแซ่บ ปลาหมึกหวานเราอู้เดือดใส่แม่นจังเลย จะลองไปสั่งเด้อ คนขายหมด ปลาหมึกหวานปลาแดกบอง ปลาแดกบองดิบปลาแดกบองสุกโอ้มันขายหมด สักกระเบียแล้วเลี้ยลบ อืม เลิศ อืมเลยนะ อันนี้ผักแมงดาดิ ว่ามันผักโสเพณีเด้อ ผักแมงดา แซ่บ ผักแมงดาเนี่ย มันกับแกงไตปลาโอ้เขาครับ กินฮอตก้านมันดิ กินโพดกินโพด อืม ไข่ปลา อืม ไข่ปลาทู โอ้ยเผ็ดแห้ง มันเผ็ดแต่มันแซ่บมันเผ็ดถึงขิงถึงพริกถึงขิงเลย ถ้าบ่เผ็ดมันบ่แซ่บเลยอาหารบ่ต้องเอาเผ็ดเผ็ดมันแซ่บอืม อ่า เลิศสมัยแตน อืมเลิศ แกงไตปลาปักใต้ อืม ข้างสุกคำ เขีย เขียวอ่อน บ่เถาคือข่อยหรอก เดี๋ยวเบิ้ง นี่ไง แกงไตปลา มันเป็นซองสิมาเป็นซองมา แกงไตปลาครัวไทยไทยไทย to you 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 อร่อยจริงๆรสชาติเข้มข้น อืม แบบ แอดไปหาเพิ่นอืมคอยวางลิงก์ไว้ข้างเทิงอ่ะ คลิกเข้าไปเลยคลิกเข้าไปในลิงก์ ลิงก์ที่ข่อยวางไว้บนหัวขอคลิปอ่ะลิงก์คลิกเข้าไป อืม เลิศ เหมือนกัน คนไหนอยากกินอยู่กินแซ่บ แอดไปหาเพิ่นครัวไทยไทยไทยทูยู ผู้ใดอยากสวยอยากงามแอดมาหายายชมพูครีมแก้สิวแก้ฝ้ามาสวยหน้าใสอืม ใส่แล้วสีสวยสีใสหน้าขาวโจ๊ะโป๊ะหน้าเป็นสีชมพูออร่าอืมสวยใส เป็นสิวเป็นฝ้าหาย อืม เลิศ สมิกัน แกงไตปลาหรือผัก ก็ผัก แกงไตปลาหรือขนมเส้นอีสานบ้านเฮา กินกับผักหลายๆมันแซ่บ มันนัว อืม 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 จะพอจะไหม แซ่บพอเด้อ แล้วแต่มันแต่นะ นี่แหละเพิ่นที่ว่า นี่แหละเพิ่นว่าก็ อร่อยจนหยดสุดท้ายอืม มันครีมเหมือนกันครีมใช้ดีจนหยดสุดท้าย ครีมใช้ดีจนหยดสุดท้าย แก้สิวแก้ฝ้า ลบรอยเหี่ยมย่นตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวหายเกลี้ยง อืมถ้าคนไหนใช้อ่ะ เหมือนอาหารเนี่ยไหมอร่อยจนหยดสุดท้ายอันนี้ก็ อร่อยจนอ้นใช้ดีจนหยดสุดท้ายโบ้ยบอกไปว่าก็สิบอกผิดว่าถือ อืม ลืมมาแล้วกับเท้าหน้าเท้าหลังคือว่าล่ะอืม แซ่บน้องกันจีเล่นปะ ของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกา อืม อืม เลิศ